Sean on the beat.
ทักครับ Baby What's up ทบทวนตัวประกอบกับจำนวนเฉพาะกันครับ จับจำนวนนับมาหนึ่งจำนวนแล้วหาจำนวนที่หารลงตัวกันครับ การทำแบบนี้เรียกว่าหาตัวประกอบ ตัวประกอบครับ ตัวประกอบ แต่ถ้าหาตัวประกอบแล้วมีแค่ 2 ตัวคือ 1 กับตัวมันเองจะเรียกว่าจำนวนเฉพาะครับ จำนวนเฉพาะหาได้ไม่ยากจาก 1 ถึง 100 ค่อยๆคิดมา ใช้ตะแกรงเอราทอทินิสหากัน เรามาแบ่งปันจำนวนพวกนั้นกันเร็ว 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 แล้วก็ 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 และ 97 ทักครับ Baby What's up ทบทวนตัวประกอบกับจำนวนเฉพาะกันครับ จับจำนวนนับมาหนึ่งจำนวนแล้วหาจำนวนที่หารลงตัวกันครับ การทำแบบนี้เรียกว่าหาตัวประกอบ ตัวประกอบครับ ตัวประกอบ แต่ถ้าหาตัวประกอบแล้วมีแค่ 2 ตัวคือ 1 กับตัวมันเองจะเรียกว่าจำนวนเฉพาะครับ จำนวนเฉพาะหาได้ไม่ยากจาก 1 ถึง 100 ค่อยๆคิดมา ใช้ตะแกรงเอราทอทินิสหากัน เรามาแบ่งปันจำนวนพวกนั้นกันเร็ว 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 แล้วก็ 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 และ 97